แว่นตานอกจากจะทำให้คุณมองเห็นได้ชัดเจนแล้ว ยังเป็นเครื่องประดับที่ส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีอีกด้วยนะคะ แว่นตาถือเป็น accessory อย่างหนึ่งที่ส่งเสริมให้ดวงของเราดีขึ้นได้ เพียงแค่เลือกแว่นให้ถูกโฉลกกับวันเกิด จะได้เสริมดวงรุ่งพุ่งไปเลยค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าวันไหนต้องใส่แว่นสีอะไร วันจันทร์ สีที่ถูกโฉลกคือสีเขียว สีดำ สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีส้ม วันอังคาร สีที่ถูกโฉลกคือสีดำ สีเหลือง สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีขาว วันพุธ สีที่ถูกโฉลกคือสีเหลือง สีเขียวอ่อน สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีชมพู วันพฤหัส สีที่ถูกโฉลกคือสีน้ำเงิน สีส้ม สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีดำ วันศุกร์ สีที่ถูกโฉลกคือสีขาว สีชมพู สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีเขียวอ่อน วันเสาร์ สีที่ถูกโฉลกคือสีเขียวอ่อน สีน้ำเงิน สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีเขียวเข้ม วันอาทิตย์ สีที่ถูกโฉลกคือสีชมพู สีเขียว ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีน้ำเงินค่ะ เพื่อความมงคลใส่แล้วเฮง เสริมดวงให้ปัง อย่าลืมไปช็อปแว่นตาตามสีเสริมดวงกันนะคะ